นอนกอด100 ล้านไร้ภรรยา ทะเลาะสรยุทธกลางรายการ ขุมสมบัติไก่ภาษิตนอนกอด100 ล้านไร้ภรรยาคนครหาว่าไม่แมน ช่วงต้นเดือนเมษายน 2564 นายสรยุทธได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาฝ่ายข่าว ช่อง 3 ก่อนมีกระแสข่าวสะพัดว่าจะกลับมาเป็นพิธีกรเล่าข่าวอีกครั้ง กระทั่งเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2564 มีการคอนเฟิร์มว่านายสรยุทธจะกลับมาเล่าข่าวในรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ ในที่สุดในวันที่ 1 พฤษภาคม 2564 สาธารณชน ได้เห็นนายสรยุทธกลับมานั่งเล่าข่าวอีกครั้งในรายการเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ นอกจากนายสรยุทธจะกลับมาเป็นพิธีกรนักเล่าข่าวในรอบ 5 ปีแล้ว ช่อง 3 ยังจัดทัพรายการเล่าข่าวใหม่ ชูโรงพิธีกรดังถูกดันขึ้นเทียบชั้นนายสรยุทธได้แก่นายภาสิทธิ์อภิญญาวาทไก่ จนเป็นอีกหนึ่งพิธีกรที่น่าจับตาอย่างมากสำหรับเรื่องของชื่อเสียงและรายได้ของหนุ่มไก่ อีกทั้งล่าสุดทั้งสองได้โคจรมาเจอกันอีกครั้ง และได้ปะทะคารมเรื่องของผลการเลือกตั้งจนเป็นที่พูดถึงอย่างหนัก สำหรับรายได้ของนายภาสิทธิ์อภิญญาวาทปรากฏชื่อเป็นกรรมการบริษัทอย่างน้อยหนึ่งแห่งได้แก่บริษัทจิบเต๋า จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 30 มีค. 2553 ทุนปัจจุบัน 1 ล้านบาท แจ้งประกอบธุรกิจ ประกอบกิจการรับจ้างบริการบันเทิงและนันทนาการ ตั้งอยู่ที่ 134347 ซ.สุขุมวิท 55 ทองหล่อ แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพมหานครปรากฏชื่อนายภาสิทธิ์อภิญญาวาทนางสาวภัทรา อภิญญาวาท นางสาวณัฐพรภูมิวงศ์พิทักษ์ และนางสาวตุลยาโกศยเศรษฐ์เป็นกรรมการแจ้งงบการเงินล่าสุด เมื่อปี 2562 มีรายได้รวม 10,873,246 บาท รายจ่ายรวม 8,389,988 บาท เสียภาษีเงินได้ 363,991 บาท กำไรสุทธิ 2,119,266 บาท เรียกว่านอนกอดสมบัติหลัก 100 ล้านแบบไร้ภรรยา ครองโสดอยู่แบบหล่อๆแต่แม้จะล่อรวยแค่ไหน เจ้าตัวก็ยังถูกครหาว่าไม่แมนอยู่วันยังค่ำแต่เชื่อได้ว่าแฟนคลับจริงจะต้องมองที่เนื้องานแน่ๆ ค่ะ